เห็นข่าวสมเด็จฮุนเซน โพสต์ด่านายสมรังสีฝ่ายค้านกัมพูชา จากกรณีที่นายสมรังสีกล่าวสุนทรพจน์ ที่ฝรั่งเศส โจมตีกองทัพกัมพูชา ว่าได้ยิงอาวุธใส่พลเรือนของประเทศไทย ควรที่จะได้รับการประณาม รวมไปถึงโพสต์เรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาสมเด็จฮุนเซน เปิดเผยตัวเลข ทหารและก็พลเรือนที่เสียชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บว่ามีจำนวนเท่าใด ข้อความทั้งหมดนี้ไปจี้ใจดำสมเด็จฮุนเซน จนต้องออกมาโพสต์ประณามนายสมรังสีว่าเป็นคนหรือสัตว์ ทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงที่นายสมรังสีในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน เรียกร้องต้องการจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร คงเป็นความรู้สึกเหมือนกับคนกัมพูชาทุกคนที่อยากจะรู้ข้อเท็จจริง แต่สมเด็จฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตปกปิดข้อมูลทั้งหมด กล่าวอ้างว่ามีทหารตายเพียงห้าคน แต่ถ้าดูตัวเลขจากการประมาณของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดชัดว่าการหยุดสงครามทำให้คนที่ตายไป สองพันห้าร้อย ศพได้ยุติ พลโทบุญสินภาคกลางประเมินว่ามีทหารเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามพัน คน ส่วนตัวผม ผมประเมินว่าประมาณ ห้าพัน คน ที่รัฐบาลกัมพูชาบอกว่า ห้า คน กับ ห้าพัน คน มันต่างกันลิบลับ สิ่งที่นายสมรังสีออกมาเรียกร้อง ให้เปิดเผยความจริง สมเด็จฮุนเซนก็ควรรับฟัง ไม่ควรประณามว่านายสมรังสีเป็นคนหรือสัตว์ ทำไมเข้าข้างประเทศไทย ไม่ได้เข้าข้างประเทศไทย แต่เขาต้องการให้ความจริงมันปรากฏขึ้นครับ